อายุเท่าไหร่ ขนาดป้านี่ก็โอเค
แม่จะห้าสิบอะครับ
อันนี้แรงเรียนได้
แม่ชอบถืออย่างนี้ใช่ไหม
เออนางก็ชอบถืออย่างเงี้ยแหละ
พวกนั้นก็จะใหญ่ไป
แต่สีนี้สวยนะ
เออ ก็จะเห็นอันเดียวจะชอบ หรืออย่างนี้ดีวะ
ไอ้นั่นใหญ่ไป
เออเฉพาะใหญ่
นางใส่ของเยอะเหรอ
ไม่เยอะหรอก
ต้องเอาแล้ว ต่อคุณพี่เขาแล้ว
เหรอ
ไม่เปลี่ยนได้ ถ้าเปลี่ยนพวกนั้นได้ป้าก็ได้เงินเพิ่ม
คุณนายคุณนาย
อ่ะไหนดูคุณป้าดิอายุเท่าไหร่ นี่
คุณพี่
เอาคนพี่เหรออ๋อ
เออ ลดราคา
ป้า อ๋อ พูดพูดพูดเพราะ
บอกคุณพี่ แล้วถ้าใบอ๋อแต่ใบนี้มันใหญ่ไปเนาะ
เนี่ย อืม
แต่แม่ชอบเรียบๆเหรอ
อืมแต่ว่าเอาสีธรรมดาเดี๋ยวมั้ง
อันนี้สีธรรมดาไม่มี
เนี่ย ไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วถ้าอย่างข้างบนกี่บาท
อันนี้สามร้อย
แต่มันใหญ่ไป
เหรอ
มีแค่นี้อันเดียวเหรอคะ
ดูหน้าร้านได้มีบ้างเนี่ยแบบธรรมดา
สีสารใช่ปะเฮ้ยแต่มาว่าสีส้มก็สวยนะเว้ยสีมันเก่าๆอะ
อืม เหรอ
เออ สีนี้ก็สวยนะ
เฮ้ย สีเนี่ยสวย เหมือนสีไม้สักเลย เออ
เฮ้ยแม่จะชอบจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอาของขวัญมันซื้อไปมันไม่มีอะไรหรอก เขาว่าเอาหมดแหละ
มันก็ได้นะ
ใช่ไหม เฮ้ยก็เท่ดีเนาะ
แต่ใบใหญ่
เฮ้ย ใบนี้เท่าไหร่อ่ะ ใบนี้สวยดีว่ะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
เออเดี๋ยวออกให้กูเลยก็ได้
เอาไหม
อืม
เออ แต่หมายว่าใบใหญ่นางน่าจะเข้ากว่าเนาะ
แต่ว่าอย่างนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมันดูธรรมดา
ไม่ต้อง ไม่ออกเองเจงไปออกข้าวที่ข้าวเย็น
เออเท่าไหร่ ค่าเย็นห้าพันโอ้มึงฉลาดนะเนี่ย ไหน เออ ดูดิ ดูดิ เนี่ย
อันนี้ไม่หมายว่า
ไอ้นี่
เท่ากันใช่ไหม
อ้าวคุณจะต่อราคาไงครับ ขอดู skill การต่อราคาหน่อยอืมสีไหนอะเลือกเลย มันเป็นของขวัญน่ะ เรื่องงี้ไม่เอาหมดทั้งร้านเขาออกมาเลยเหรอวะ
อ้าว ก็ต้องเทียบอยู่
เออเหรอ
อ๋อ ข้างบนก็เหมือนกัน
แต่ว่าอันเนี้ยมันดูกิ๊บเก๋ดีเนาะ
ใช่
แม่จะชอบเรียบๆ ไม่ชอบฉูดฉาด
ไปก็ชอบเรียบ
มีประเด็นคือใบเนี้ยกับใบเนี้ยแค่นั้นแหละ
ๆแล้วข้างบนอ่ะ
ใบนี้ก็น่ารักดีนะ
มันเรียบไป
มันไม่มีลายอะไรเลย
มันไม่เก๋
อืม
แม่เธอจะชอบไหม
เขาชอบหมดแหละ ถ้าเป็นของขวัญน่ะ
แต่ก็เห็นแม่ก็ใส่แต่เรียบๆเนาะ
อืมเอาแล้วแต่มันของขวัญนะอยากซื้อก็ซื้อ แต่เจ๋งเนาะ ชอบเหมือนเนาะ เท่ดีใบเนี้ยสวยแต่ว่าแม่จะชอบ
เพราะมันเป็นแม่เธอเนี่ย
ใช่แต่รู้แต่เป็นลูกอืม
เดี๋ยวขอดู
เฮ้ยเอาไปไหนเอาไปไหน เฮ้ยเฮ้ยอ๋อหนูมันจะวิ่ง
ไม่ใช่เราไม่ได้ขโมยอะถือก่อน
ครับผมว่าเอาใบนี้แหละไปบอกก่อนผมว่าผมเอาใบนี้แหละนี่มีใบไหนแล้ว
ใบนี้เท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยห้าสิบ
อ่ะโหตึงนี่ว่ะ
ลดได้ไหมคะ
หึ
ไม่นิ่มแต่แพง
สามสิบ
อ่าอันเท่าไหร่เองสามร้อยจริงๆแต่มันสามแปด
หน้ารถเธอเนี่ย วันนี้วันเกิดแม่ผมด้วย
นี่
ไม่กับวันเกิดแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ร้านอะไรโปรโมทเลยโปรโมทเลยเดี๋ยวลงยูทูบเบอร์ให้ ร้านไหน ไหนชื่อร้านอ่ะ ร้านอยู่หน้าโครงการสิบห้า ซอยสิบทับห้า ต่อได้เท่าไหร่อ่ะ
สามนี่
เออ เออ มีความสุขดีนะ แม่ผมก็ชอบแบบนี้แหละ
สาร
อืมสันสาร
ผู้หญิงกับกระเป๋าก็ได้กันนะก็
แม่ผมไม่ได้บ้าพวกแบรนด์เนี่ย ชอบแบบงานธรรมชาติเนี่ย
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ไปตลาดไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ต้องมีของงาน
ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือการ skill การต่อราคา
ถ้าให้แม่ต้องเอาถุงออกนะถุงน่าเกลียด
เหรอ
จะมาบ้างในห้องนั้นอะ
ไม่เป็นไรอ่ะ อยู่หาถุงอะไร อืม
ถือเยอะแล้วแบบแล้วต้องเอาถุงนี้เหรอแม่ซื้อให้
เออ ได้
ไม่ต้องแกะกล่องเกล่งหรอกเนาะ
สุดยอด นี่ไปแก่แล้วไม่ เออเขาไม่ไร้สาระหรอก ไม่ได้โตแล้ว มาซื้อให้เต้ใช่ไหมมาซื้อให้เต้ซื้อให้แม่ด้วยดีกว่า
เต้ไม่ต้องไปจ่ายค่าข้าวไง
เอาเหรอ
ไอ้นี่ก็บอกว่าเต้เอาแม่เต้กับไปกับเต้ไปกับเต้ซื้อให้
ไม่ต้องบอกไม้ซื้อให้ไม่ต้องบอกเต้ซื้อให้เพราะไงแม่ก็รู้ว่าเต้ไม่ต้องไปซื้อข้าวดิโปโป stop video.